สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกกกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ เพิ่นขายมาแล้ว วันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ เพื่อนสีมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลอีกกับนนทิยาในแปลงบันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และตามส้มทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกที่คลิปนะครับ เพื่อนสีมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ งวดวันที่1กรกฎาคม2567นะคะเพิ่นหายเลขวิ่งเลขแล่นวิ่ง3กับ5มาทั้ง2ตัวนะคะ เลขออก503นะคะ2ตัวเพิ่นก็หาย1303นะคะ ออก03ตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์คนพิษณุโลกหายมาแล้วนะคะหายมาแล้วทั้งบนทั้งล่างทั้ง2ตัว3ตัวคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะหายหมดเลยบ่มีการกักนะคะ จะเป็นตัวใดจะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นไงโชคดีเยอะไหมคะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะอีกแล้ว <laughs> ได้หลายแสนเลยมะ
สามตัว สามตัวนี่ผมไม่ได้ให้คนไปไม่ถึงนะครับผม
ให้
ถูกสามตัวด้วยนะครับ
354 ถูก3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ะ
ฮะ
มัน305ไง
อ๋อ ใช่หลักร้อยมีแต่3 2ตัวก็ถูกใช่ไหมอาจารย์2ตัว03ตรงๆเลย มี 03 05
ครับสองตัวก็ได้ สามตัวโต๊ด
ค่ะ
แล้วก็หวยลาว3-4 งวดติด
ช่วงนี้ไม่อยากเอาลาวมาลงเพราะว่ามันจะมีปัญหาอยู่เลยอย่างหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็พ่อบ้านเข้าโรงพยาบาลหนูวิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยได้นอน
อ๋อ เมื่อคืนก็ได้
ค่ะ
ลาวนะเมื่อคืนก็ได้
ค่ะนนทิยาขอเอาแต่รัฐบาลไทยก็แล้วกัน
ครับได้
แต่ก็ไม่รู้ว่า
ขอบคุณครับ
FC โชคดีกับอาจารย์หรือเปล่า วันนี้ขายของไหม
ก็ขายทุกวันนะครับ
ไม่หยุดเลยเนาะไม่มีวันไหนพักผ่อนเลยเนาะถูกหวยก็ถูกขายก็ ของก็ขายไม่ได้หยุดเลย ตังไปไว้ไหนหมดเน
โอ้ ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวค่า
<laughs>
<laughs>
อันนั้นก็คงไม่เท่าไหร่หรอกตัวคนเดียวเนาะไม่ได้มีครอบครัวโอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์ หัว FC ว่าพูดแต่เรื่องอื่นไม่พูดเรื่องเลขสักที
งวดนี้เข้าถูก3ตัวตรงเลยนะงวดนี้
ค่ะ
วันนี้เอาสาม
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ไปนะงวดนี้
ค่ะ
วันนี้เอา3ตัวตรงเลย
ค่ะ วิ่งตัวไหน
วิ่ง5กับ9
วิ่ง5กับ9บนล่างใช่ไหมคะอาจารย์
บนแยกบนแยกล่างเลยงวดนี้
อ๋อวิ่ง5กับ9บน
ครับ
เน้นตัวไหนคะอาจารย์
ชอบทั้งสองตัวเลยอ่ะ
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน จับคู่
59
59
39 49
39 49
35 45
35 45
ครับมี5คู่
เน้นคู่ไหนคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์เน้นชุดไหนคะ
สองตัวก็จะมี39กับ49
เน้น39แล้วก็49ไม่มี3ตัวเป็นโค้งสุดท้ายถึงจะให้3ตัวใช่ไหมคะ
เอาไปเลยก็ได้เอาโค้งเดียวเลยเอาคลิปเดียวเลย
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ3ตัวผมเอาไปไว้ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่3ตัวจะมี4หาง ให้หมดไม่มีกั๊กเลยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
งวดที่แล้วมันตั้ง8หางผมให้คนไปไม่หมดนะ
ค่ะสรุปว่ามันเข้าโต๊ะใช่ไหมคะ
เพราะกลัวจะเยอะ ครับเข้าโต๊ะ
เอาให้หมดเลยไม่ต้องกักไว้
ครับแต่งวดนี้ตรงเลยงวดนี้นะ
อ๋อให้ตรงๆไม่มีโต๊ะใช่ไหมคะ
ครับไม่มีโต๊ะมีตรงเลยอย่างเดียวเลยงวดนี้ 539
539
549
549
593
593
เพราะมันผมกลับตัวไว้ แล้วก็อีก อันนี้อีกคนละสูตรกันแต่มีหางเดียว091
091
ครับ อันนี้มีสูตรเดียวคนละสูตรกัน
เน้นชุดไหนคะอาจารย์เลข3ตัว
3ตัวที่ไม่ชอบเลย ก็จะมี539 549
539 549อาจารย์ถ้าเลขออกหลักร้อยห้านี่มันจะเป็นงวดที่4แล้วนะคะอาจารย์หลักร้อยเนี่ยที่เป็น 5เนี่ย
ถูกต้อง ครับ ก็ผมถูกโต๊ดมา2 งวด ผมไม่ได้ขยับมันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขยับอย่างงวดที่แล้วผมได้ตรงเลยงวดที่แล้วเนี่ย ถ้าหลักห้าเนี่ยมันก็อยู่ หลักหน่วยทั้งสองงวดเลยมันก็ขึ้นหลักร้อยผมก็ไม่ได้ขยับตัว
ต่อไปเป็นล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ครับล่าง
ล่าง
วิ่ง2เม็ดเดียว
วิ่ง2จับ
1 2 3 2
1 2 3 2
1 2 3 2 4 2 5 2
4 2 5 2
2 2
2 2
ครับมี5คู่
เน้นชุดไหนคะ
เน้น1 2กับ4 2
1 2 กับ 4 2หมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับหมดแล้วครับ
นนทิยาตัวน้อยหนึ่งแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ข้างบนให้วิ่ง 5 กับ 9 น้ำหนักเท่ากัน จับคู่ 59 39 49 35 45 เน้นที่ 39 กับ 49 3 ตัวบน 539 5 4 593 091 คนละสูตรสำหรับข้างล่างวิ่ง 2 ตัวเดียว 12 32 42 52 22 เน้นที่ 12 กับ 42 ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับรวยๆฟังๆไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะสาธุสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับเสียงยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ เพิ่นก็ให้หมดเลยนะคะ ปกติแล้วอาจารย์เพิ่นจะให้สองตัวมาก่อนนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้สามตัวอีกคลิปหนึงนะคะ สรุปว่าคลิปนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างให้ทั้งสองตัวสามตัวบ่มีการกักนะคะให้หมดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งเลขแล่นข้างล่างนี่สองตัวเดียว ข้างบนนี่วิ่งสองวิ่ง5กับ9นะคะ น้ำหนักเท่ากันนะคะ จับคู่ก็จะมี59 39 49นะคะ35 45นะคะ น้ำหนักเน้นตัวที่39กับ49นะคะ เลข3ตัวนี้ให้หมดเลยบ่มีการกักนะคะ539 549 593 091นะคะคนละสูตรนะคะสำหรับเลข2ตัวเน้นวิ่งเลข2นะคะ จับคู่รู้สึกว่าจะ2อยู่ท้ายนะคะ2 1 2 3 2 4 2 5 2 2 2เน้นที่12กับ42ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนพิษณุโลกเข้า03ตรงๆงวดนี้ให้มาแล้ววันที่16กรกฎาคม67นะครับ บนวิ่ง5กับ9น้ำหนักต่อกันนะครับจับคู่2ตัวกับ59 39 49 35 45เน้นที่39กับ49นะครับสำหรับเลข3ตัวมี5 3 9 5 4 9 5 9 3 0 9 1เน้นในที่5 3 9 5 4 9นะครับสำหรับเลขล่างก็วิ่ง2ตัวเดียวนะครับจับคู่ก็มี1 2 3 2 4 2 5 2 2 2บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อทางกินแบงของรัฐบาลหวังว่า FC และทำส่งท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้เพราะวันนี้ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ